สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.5 หลังจากที่เราทำแบบฝึกหัดหน้า 98 และหน้า 99 ไปแล้ว วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้า 100 กันค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนักเรียนเปิดหนังสือรอได้เลย มาดูซิว่าแผนภูมิในหน้านี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ให้นักเรียนชี้ชื่อแผนภูมิและอ่านพร้อมกันนะคะ ปริมาณการรับจ่ายโลหิต เดือนสิงหาคมถึงเดือนธันวาคม พ.ศ. 2560 แผนภูมิในข้อนี้เป็นแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ มีข้อมูลอยู่ 2 ชุดนะคะ แท่งสีฟ้าแทนปริมาณการรับโลหิต แท่งสีชมพูแทนปริมาณการจ่ายโลหิต ข้อนี้เป็นแผนภูมิแท่งแบบย่นระยะด้วยนะคะ เส้นข้อมูลในแนวตั้งแทนปริมาณของโลหิตมีหน่วยเป็นถุง เส้นข้อมูลในแนวนอนแสดงข้อมูลเดือนตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนธันวาคม มาอ่านแผนภูมิแท่งกันค่ะ เดือนสิงหาคมมีปริมาณการรับโลหิต 64,420 ถุง มีปริมาณการจ่ายโลหิต 56,831 ถุง ต่อไปเดือนกันยายน มีปริมาณการรับโลหิต 62,204 ถุง และปริมาณการจ่ายโลหิต 57,576 ถุง เดือนตุลาคม มีปริมาณการรับโลหิต 83,012 ถุง และปริมาณการจ่ายโลหิต 69,082 ถุง เดือนพฤศจิกายน มีปริมาณการรับโลหิต 67,857 ถุง และปริมาณการจ่ายโลหิต 63,477 ถุง และเดือนธันวาคม มีปริมาณการรับโลหิต 60,034 ถุง และปริมาณการจ่ายโลหิต 59,046 ถุง ข้อมูลในแผนภูมิแท่งนี้ได้มาจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ปริมาณการรับจ่ายโลหิตนี้หมายความว่าการรับจ่ายเลือดนั่นเองค่ะ คำว่าโลหิตหมายถึงเลือด การรับอาจจะได้มาจากการบริจาคและการจ่ายก็อาจจะหมายถึงการนำเลือดนั้นไปเติมให้ผู้ป่วยค่ะ เมื่อเราดูแผนภูมิแล้วต่อไปเรามาตอบคำถามข้อที่ 1 กัน ข้อ 1 เดือนที่มีปริมาณการรับโลหิตมากที่สุดคือเดือน นักเรียนก็ไปดูแท่งสีฟ้านะคะ เพราะแท่งสีฟ้าคือปริมาณการรับโลหิต ดูค่ะว่าแท่งสีฟ้าของเดือนไหนสูงที่สุด แท่งสีฟ้าที่สูงที่สุดหมายความว่ามีปริมาณการรับโลหิตมากที่สุดนั่นเองค่ะ เขียนคำตอบได้เลย ต่อไปข้อ 1 อีกหนึ่งคำถามนะคะ เดือนที่มีปริมาณการรับโลหิตน้อยที่สุดคือเดือนอะไร ตรงข้ามกับเมื่อกี้เลยค่ะ นักเรียนก็ไปดูแท่งสีฟ้าที่เตี้ยที่สุดเลยนะคะ หรือจะดูจำนวนตัวเลขบนแท่งสีฟ้าจำนวนตัวเลขไหนที่น้อยที่สุดนะคะ เฉพาะแท่งสีฟ้าคำตอบก็คือเดือนนั้นค่ะ ต่อกันที่ข้อที่ 2 นะคะ เดือนพฤศจิกายนมีปริมาณโลหิตคงเหลือกี่ถุง เราก็ไปดูแผนภูมิแท่งของเดือนพฤศจิกายนนะคะ พบว่ามีการรับมา 67,857 ถุง และจ่ายไป 63,477 ถุง อยากรู้ว่าเหลือเท่าไหร่ เราจะหาคำตอบโดยวิธีการอะไรคะ เราจะใช้วิธีการลบในการหาคำตอบนะคะ ว่าเดือนพฤศจิกายนจะมีปริมาณโลหิตคงเหลือเท่าไหร่ นักเรียนก็ตั้งลบเลยค่ะ ให้ปริมาณการรับโลหิตเป็นตัวตั้งนะคะ ลบด้วยปริมาณการจ่ายโลหิตค่ะ พอได้คำตอบแล้วเราก็เขียนคำตอบลงไปได้เลย กดหยุดวิดีโอก่อนนะคะ ถ้าเขียนคำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ดูวิดีโอต่อค่ะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ เรียงลำดับชื่อเดือนที่มีปริมาณการจ่ายโลหิตจากน้อยไปมาก เราจะดูแท่งปริมาณการจ่ายโลหิตนั่นก็คือแท่งสีชมพูนะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับเดือนตามจำนวนค่ะ หรือจะดูว่าแท่งไหนเตี้ยที่สุดเขียนชื่อเดือนนั้นก่อนเลยค่ะ ข้อนี้คุณครูจะบอกใบ้ให้นะคะ เดือนที่มีการจ่ายโลหิตน้อยที่สุดและแท่งสีชมพูเตี้ยที่สุด เดือนที่น้อยที่สุดก็คือเดือนสิงหาคมค่ะ ถัดจากเดือนสิงหาคมเราดูจากแท่งสีชมพูหรือดูตัวเลขบนแท่งชมพูนะคะ ก็จะพบว่าถัดจากสิงหาคมก็จะเป็นเดือนกันยายน ต่อไปเดือนที่น้อยเป็นอันดับที่ 3 ก็คือเดือนธันวาคม และอีก 2 เดือนที่เหลือให้นักเรียนเขียนเติมลงไปเองนะคะ และกดหยุดวิดีโอจนกว่าจะเขียนคำตอบเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 เรียงลำดับชื่อเดือนที่มีปริมาณโลหิตคงเหลือจากมากไปน้อย ตอนนี้เรารู้แค่ว่าเดือนพฤศจิกายนมีโลหิตคงเหลือเท่าไหร่จากการคิดข้อที่ 2 ต่อไปเราจะมาหาปริมาณโลหิตคงเหลือของแต่ละเดือนกันนะคะ เริ่มหาที่เดือนสิงหาคมค่ะ ให้นักเรียนตั้งหาผลลบนะคะ ไว้ในที่ว่างหรือจะหาในกระดาษทดก็ได้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาหาปริมาณโลหิตคงเหลือของเดือนกันยายน เดือนตุลาคม และเดือนธันวาคมนะคะ ส่วนเดือนพฤศจิกายนเราหาไว้แล้วในคำตอบข้อที่ 2 นั่นเองค่ะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องคิดเลขซ้ำนะคะ แต่ถ้าหากนักเรียนต้องการที่จะทวนคำตอบ นักเรียนก็สามารถคิดเลขของเดือนพฤศจิกายนได้อีกหนึ่งครั้งค่ะ อย่าลืมกดหยุดวิดีโอก่อนหาคำตอบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันข้อต่อไปค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียงลำดับชื่อเดือนที่มีปริมาณโลหิตคงเหลือจากมากไปน้อยแล้วทั้ง 5 เดือนนะคะ เราก็จะมาดูข้อที่ 5 กันต่อค่ะ ข้อ 5 เดือนที่มีปริมาณโลหิตคงเหลือน้อยกว่า 4,500 ถุงคือเดือนอะไรบ้างคะ นักเรียนก็กลับไปดูที่นักเรียนทดไว้เมื่อกี้ในแต่ละเดือนนะคะ ดูที่ผลลบนะคะว่ามีเดือนไหนบ้างที่มีผลลบน้อยกว่า 4,500 ถุง นักเรียนก็เขียนชื่อเดือนนั้นในคำตอบข้อที่ 5 ได้เลยค่ะ และกดหยุดวิดีโอจนกว่าจะเขียนคำตอบเสร็จนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 6 ตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนธันวาคม มีปริมาณการรับโลหิตทั้งหมดกี่ถุง ในข้อนี้เขาให้เราหาผลรวมของแท่งสีฟ้าค่ะ ว่ามีปริมาณการรับโลหิตกี่ถุง นักเรียนก็นำตัวเลขบนแท่งสีฟ้าของทุกๆเดือนนะคะ มารวมกันแล้วก็จะได้คำตอบค่ะ การหาคำตอบในข้อนี้เราจะใช้การบวกทั้งหมด 5 จำนวนนะคะ เพราะว่ามีทั้งหมด 5 เดือน นักเรียนควรจะคิดคำตอบสักประมาณ 2 รอบนะคะ ถ้าคำตอบของทั้ง2รอบเท่ากันแสดงว่าเราคิดถูกค่ะ แต่ถ้าคำตอบทั้ง2รอบยังไม่เท่ากันเราก็จะคิดอีกนะคะ จนกว่าคำตอบจะเท่ากับรอบใดรอบหนึ่งนะคะ แสดงว่าเราอาจจะคิดไม่ถูกในสักที่หนึ่งค่ะ ถือว่าเป็นการทวนคำตอบนะคะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้เราทำหน้า 100 เพียงหน้าเดียวนะคะ หากนักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอได้ หรือจะสอบถามคุณครูเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ